สนับสนุนโดย B plus Collagen คอลลาเจนขั้นเทพจากฝรั่งเศส ผิวเด้ง ใส รูขุมขนฟิตกระชับ การันตีใน เจ็ด วัน โทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
กล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียม sunbox Super Fun กล่องมหาสนุกเพื่อทุกคนในครอบครัวโทร หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง
คุยกันสนุกสนานมากในรายการคนดังนั่งเคลียร์ตอนนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วกับน้องโอเด็ตนะคะเออเพิ่งไปรับมาจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะตกลงเธอไปอยู่ประเทศอะไรมาคะเนี่ยล่าสุด
อยู่ฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศสอ๋อ bonjour
Parlez français
อ่า merci beaucoup พอได้ไหมคะ
<laughs> ได้ค่ะ
เออแค่นี้ก็พอไหวนะคะเลี้ยงหากินแค่คำสองคำนี่แหละค่ะ
ค่ะ
เออตกลงไปทำอะไรคะคราวที่แล้วไปอยู่มาเลขายหอยแครงลวกตอนนี้เธอไปขายอะไรคะ
<laughs> ตอนนี้ไปขายอาหารได้ไหม
อ๋อจริงเหรอเปิดร้านอาหารเหรอ
เปิดร้านอาหารค่ะอยู่ที่ลียงค่ะ
อยู่ที่เมืองไหนของฝรั่งเศส อ๋อเลียวเมืองสวยมากอุ้ยตายแล้วมีความสุขสิ
ใช่แล้วก็ บ้านที่เด็ดอยู่นะคะ ติดกับเอ่อที่ที่เขาเปิดไวน์ขายอะนะคะ
เป็นไวน์ชาโตเหรอคะ
ใช่เล
อ๋อแล้วเธอต้องไปใส่รองเท้าบูทแล้วเหยียบองุ่นหรือเปล่าคะ
ย ให้เขามาทำให้
ที่หลังบอกนะคะเดียนรับเหยียบองุ่นค่ะน้ำหนักดีมากเลยไปยืนในถังแล้วก็ลั่นละลายอะค่ะอยากไปมาก
<laughs> ได้ค่ะ แต่ว่าเหยียบแล้วชิมด้วยไหม
อ๋อ ชิมตอนเป็นไวน์ก่อนดีกว่าไหมคะ
<laughs> อ๋อโอเคค่ะ
แล้วแล้วโอเดี๋ยวไปอยู่กับใครล่ะที่ที่ที่ฝรั่งเศสอะ
อยู่กับที่บ้านค่ะ
ครอบครัวคุณพ่อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเขาเป็นไงคะพี่ๆน้องๆทางฝั่งคุณพ่อเขารักหนูดีใช่ไหมคะ
เออถ้าถ้าพี่พี่น้องเนี่ยจะเป็นฝั่งคุณแม่มากกว่าค่ะ
อ๋อที่อยู่ที่ฝรั่งเศสนี่ฝั่งคุณแม่เหรอคะ
ฝั่งเออไม่ค่ะที่อยู่ที่ฝรั่งเศสนี่คือเป็นฝั่งคุณพ่อแหละค่ะ แต่ว่า
ค่ะ
เออแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ที่ฝรั่งเศสอยู่เมืองไทยมากกว่า
อ๋อแล้วหนูไปอยู่ที่โน่นอยู่กับญาติญาติ
ค่ะ อืมใช่แล้ว
แล้วหนูไปทำร้านอาหาร
ใช่แล้วทำละค่ะ
ขอโทษนะคะล้างจานหรือเสิร์ฟคะ หรือเป็นแม่ครัว
เป็นเจ้าของเลยไหม
ไอ้ยายา
อันนี้
อ่ะเอาสิคุณผู้ชมคะเจ้าของกิจการไทยรีสอร์ทที่เมืองลียงนะคะชื่อร้านว่าอะไรคะหนู
อัน ค่ะ มันมีหลายร้านมากเลยค่ะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า สมมติถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้ามาชมนะคะ ติชมอะไรเงี้ยเข้ามาที่ Facebook ดีกว่า
โอ้แม่จ้าบอกเลยค่ะขึ้นตัวหนังสือให้เดี๋ยวนี้เลย
โอเดตเฮนเลียตค่ะ O D E T T E H E N R I E T T E โอเดตเฮนเรียต
เหรอคะเป็นร้านอาหารทั้งหมดมีกี่ร้านคะที่หนูดูแลอยู่
ค่ะ เจ็ดล้านค่ะ
ในลียงอย่างเดียวเจ็ดแห่ง
ไม่ค่ะทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งเมืองไทย ทั้งกรุงเทพ ทั้งฝรั่งเศสเงี้ยค่ะ
โอ้โหแม่เจ้าคุณผู้ชมเจ้าขาไม่ใช่คนเดินแบบธรรมดาไก่กาอลันเล่นะคะเป็นเจ้าของร้านอาหารและธุรกิจอาหารที่มีแฟรนไชส์เขาเรียกอะไรนะคะมี network ทั่วโลก around the world นะคะโอ้แม่เจ้าเก่งกาจทีเดียวนะคะแล้วได้ข่าวว่าหนูไปจูจุ๊บกับฝรั่งนะคะจนกระทั่งเป็นข่าวกันใน
ค่ะ
ไอ จี หรือในอะไรไม่ทราบน่าใครอะ
อ่าแฟนค่ะ
ตายแล้วหล่อเชียว
แฟนค่ะ
แฟนเหรอคะคนนี้เป็นคนประเทศอะไรคะ
ค่ะ ฝรั่งเศสค่ะ
อ๋อคนนี้เป็นคนที่หนูไปหลอกเอาตังค์เขามาทำธุรกิจร้านอาหารเหรอคะ
ตังหนูค่ะ ตังหนูค่ะจานตังหนูค่ะ โอ๊ยเอารู้นี่เนี่ย
เอออุ้ย ตายแล้ว
เอาลูก
แฟนอะไรกันน่ะจูจุ๊บกันบนที่นอนอย่างเงี้ย
เตียงหนูดิ
เอาแล้วทำไมเขาเข้าไปที่เตียงนอนเธอล่ะ ว้ายตายแล้ว
ตอบไม่ถูกปะ
เออก็แต่ไม่เป็นไรค่ะฝรั่งเขาต้องเสิร์ฟอาหารเช้ากันบนที่นอนค่ะมันเรื่องปกติค่ะอาจจะเอา orange juice ไปให้เธอหรืออะไรอย่างเงี้ย
หนูหนูอะตัวหนูอะเป็นอาหารเช้า
ว้าย แม่เจ้าเป็นอาหารเช้าเหรอคะ
ได้ปะได้ปะ
โอ้ ดูดีนะคะ breakfast ดูน่ารับประทานมากเลยนะคะโอเดตค่ะใช้ได้เลยนะคะตกลงคนนี้เป็นตัวจริงไหมโอเดต
น่าจะมั้งคะแปดปีแล้ว
เหรอ อุ้ยเหรอคะหลังจากหนูออกจากมาเลหนูก็ไปเจอคนนี้เลย
ค่ะ อ๋อตอนที่อยู่มาเลนี่คือรักๆเลิกๆอะค่ะ
กับใครคะ
กับคนที่มาเลกับคนนี้แหละค่ะ
เอาทำไมคนนี้หนูรักๆเลิกๆล่ะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ศึกษากันไปศึกษากันมาหนูเหวี่ยงเขาบ่อยอย่างนั้นเหรอคะ
เออ ประมาณนั้นแหละ หนูหนูรูปร่างหน้าตาหนูเป็นคนขี้เหวี่ยงเหรออาจารย์
ก็หนูบอกหนูสวยไงคะ ธรรมดาคนสวยมันต้องเหวี่ยงสิคะ
อ่ะ หนูก็ได้ได้เชื้อมาดี
ใช่ค่ะพี่สาวสอนไปใช่ไหมคะค่ะอาจารย์เองก็เหวี่ยงบ๊อบสะบัดเปียวันละหลายๆหนเหมือนกันนะคะเพราะสวยเลือกได้เข้าใจใช่ไหมคะตอนนี้หนูทำธุรกิจเห็นบอกว่าหนูมาเมืองไทยเที่ยวนี้จะมาออเดอร์กางเกงยีนเหรอคะ
ใช่ค่ะจริงๆที่เออมาทำที่เมืองไทยไม่ได้มาออเดอร์นะคะจะมาเปิดบริษัท
อ๋อแต่หนูมีโรงงานมี
ค่ะ
factory ที่นี่แล้วเหรอคะ
ใช่ที่ดินแดงค่ะ
เหรอคะแล้วหนูกะเอาไปขายประเทศอะไรคะกางเกงของหนูอะ
ขายเริ่มแต่เมืองไทยที่ฝรั่งเศสเนี่ยขายอยู่แล้วสิงคโปร์บังคลาเทศอินเดีย
อืมทำไมหนูทำธุรกิจหลายแบบจังเลยนะคะมีตั้งแต่อาหารด้วยกางเกงยีนด้วยมันช่างไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะคะหนูความสามารถเยอะแล้วยังมี flower อีกใช่ไหมคะจัดร้านจัดดอกไม้อีกเก่งเนาะหลากหลายมากเลยเข้าทำนองงกนะคะ
ใช่ร้านขายดอกไม้ แถวบ้านเรียกอยากรวยค่ะ
อ๋ออยากรวยเหรอคะเออโอเด็ดได้ข่าวว่าหนูมี
ค่ะ
plan
ค่ะ
จะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เร็วๆนี้เหรอคะ
เอ่อถ้าเขาขอนะคะ
แล้วเขาจะขอไหมอะ
อ้าว
เอ้าก็ฉันก็ไม่รู้หรอกฉันก็ถาม
อ้าว
ก็เธอก็ใครก็เธอก็รักรักเลิกเลิกฉันจะรู้ไหมว่าเขาจะเอาเธอจริงหรือเปล่า
อ้าว อ้าวอะไร หนูเอาเขาจริงเขาเอาหนูจริงหรือเปล่าเนี่ยตอบไม่ถูก
ตกลงเขาจะแต่งงานกับเธอใช่ไหม
น่า
รอ
สาธุขอให้เขาแต่งกับหนูจริง
ทำไมหนูต้องคิดอย่างนั้นล่ะ
สวยไง
ไอ้ยะ มีแววใช่ไหม
น่าจะค่ะน่าจะ
โอ้ตายดีใจด้วยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเพราะอะไรรู้ไหมโอเดตจริงๆแล้วอาจารย์จะบอกกับหนูนะหนูเป็นคนทันสมัยมากหนูเปรี้ยวมากพูดกันง่ายๆแต่ภาษาชาวบ้านชาวบ้านก็ว่าหนูเป็นคนกล้าแล้วก็แกร่งหนูไม่เหมาะกับผู้ชายไทยหรอก
ค่ะ
จริงเพราะผู้ชายไทยบางคนก็ต้องขี้หึงขี้หวงก็ใจไม่กว้างและยิ่งนั้นหนูได้แม่ผัวเป็นคนไทยหนูก็จะรับได้เหรอคะ
อืม อาจจะเป็นไปได้ ค่ะ ค่ะ อุ้ยแต่ว่าแม่เขาเนี่ยขอโทษขอเมาส์หน่อยนะแม่เขาเนี่ยยิ่งแบบขี้หึงขี้หวงแบบว่าเป็นห่วงมากกว่ากว่าแม่คนไทยอีก
เหรอคะ งั้นแสดงว่าหนูก็โชคดีสิที่อาจจะมีว่าที่แม่สามีที่ดูแลหนูได้แล้วก็รักดูแลหนูใช่ไหมคะ
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดสมมติเขาขอหนูแต่งงานจริงๆนะคะพิธีแต่งงานจะจัดที่
จะพามาออกรายการนี้รายการแรกเลย
พิธีกรเขาอาจจะเปลี่ยนไล่ฉันออกไปแล้วแล้วก็ได้นะคะเอาเป็นว่าเธอจะแต่งงานปีหน้าหรือปีนี้แต่งที่เมืองไทยหรือแต่งที่เมืองนอกคะ
แต่งสองที่ค่ะถ้าถ้าอืมจะต้อง
อ๋อเหรอคะจะได้แจกการ์ดเก็บซองสองที่เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้คิดเรื่องนี้มาก่อนเลยนะไม่ได้คิดเรื่องนี้
อ๋อ ฉันก็ถามไปเองอย่างนั้นแหละ
เออไม่ไม่ไม่ได้คิดเรื่องนี้มาก่อนเลยแต่ว่าสมมติไอ้เอ้ยเงินเนี่ยไม่เข้าใครออกใครอาจจะเป็นไปได้
เขาเป็น เขาเป็น เออใช่ไหมอ่าไม่ได้นะคะอ่าพูดไม่ได้แล้วเขาเป็นคริสเตียนไหมคะ
อาจจะเป็นไปได้ อ่า อืม ไม่ได้ถามมาสิ
อุตาย จะมีสามียังไม่รู้เลยสามีศาสนาอะไร
ไม่ได้ ไม่เคยถามอ่ะ
ฉันก็จะถามว่าจะเข้าโบสถ์หรือว่าจะรับน้ำสัง
อ๋อ นี่ไงไม่ได้ถาม
โอ้กลับไปถามนะโอ้ถามซะก่อนตายตาย
ไม่ได้ถาม
เบรคฟาสต์กันทุกเช้านะคะยังไม่ได้ถามศาสนาเลยเปรี้ยวมากค่ะเดียนปลื้มจริงๆเลยนะคะโอเด็ตอาจารย์ถามหนู <laughs> เวลาจะหมดแล้วนะโอเด็ตคะหนูเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นต้นแบบให้กับผู้หญิงไทยในปัจจุบันหลายๆคนถึงความเก่ง
ค่ะ ค่ะ
ความมีน้ำอดน้ำทนในเรื่องกระแสข่าวและหนูก็เลี้ยงเลี้ยงชีวิตด้วยลำแข้งของตัวเองจริงๆ
ค่ะ
อาจารย์อยากให้หนูพูดให้กับสาวไทยหลายๆคนได้มองเห็นความเก่งกล้าของหนูอะค่ะโอเด็ตพูดเลยค่ะ
เอาเลยใช่ไหมคะ
เอาเลยสิคะเวลาจะหมดค่ะ
เออ <laughs> หนูว่าคือมันมันต้องเริ่มมาจากน้ำอดน้ำทนก่อนนะนะคะน้ำอดน้ำทนแล้วก็มันต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองไม่พอต้องเชื่อมั่นในคนรอบข้างด้วยอย่างสมมติอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
starmax อย่างเงี้ยเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เชื่อมั่นในอาจารย์ยิ่งศักดิ์เงี้ย <laughs> ค่ะ
อ้ายตายละปลื้มจังเลยนะคะอ่ะ ต่อค่ะ
ก็เอาเป็นว่าคิดอะไรทำยังไงทำดีได้ดีอ่ะแค่เนี้ย
อืม
ไหวไหม
ไหวค่ะ
โอเคนะ
ใช้ได้เลยค่ะภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงนะคะแล้วก็ยังเมาเครื่องบินอยู่นะคะเวลาสลับกลับกันค่ะนี่คุยเวลานอนของเธอนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องโอเด็ตมากหนูสดใสหนูน่ารักมากเลยขอให้กิจการกางเกงยีน restaurant ร้านอาหารของหนูประสบความสำเร็จนะคะ
สา ธุ ขอบคุณค่ะ
และที่สำคัญนะคะขอให้ผู้ชายคนนั้นเขาขอหนูจริงๆเถอะเจ้าประคุณนะคะขอให้หนูโชคดี
ถ้าถ้าสมมติเขาขอหนูเมื่อไหร่หนูขอมาออกรายการนะ
อายินดีค่ะเราจะต้องพบกับโอเด็ตอีกหนึ่งครั้งกับว่าที่สามีนะคะทันทีที่เธอมีข่าวดีค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณ
<laughs>
B plus Collagen คอลลาเจนขั้นเทพจากฝรั่งเศสผิวเด้งใสรูขุมขนฟิตกระชับการันตีในเจ็ดวันโทรหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดติดตามชมรายการคนดังนั่งเคลียร์ได้ใหม่ในคราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะน้องโอเด็ตครับค่ะ
สนับสนุนโดย B plus Collagen คอลลาเจนขั้นเทพจากฝรั่งเศส ผิวเด้ง ใส รูขุมขนฟิตกระชับ การันตีใน เจ็ด วัน โทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
กล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียม sunbox Super Fun กล่องมหาสนุกเพื่อทุกคนในครอบครัวโทร หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง